กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมหมิงอิอิ ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรแล้ว มันเป็นชื่อเล่นแล้วด้วยเลยแหละ ไปเลยเพื่อนไป วันนี้จะมาเล่นไอรถถัง เขาเรียกอะไรวะ VK บางคนมันไม่ใช่ VK พี่ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวบางคนถามอีก เอาเสียงนี้มาจากไหน เอามาจากพี่แท็ก แล้วจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่ติดมั้ง ถ้าพี่แท็กเห็นคลิปนี้พี่แท็ก อย่าเกลียดผมเลยนะ แล้วบางคนถามว่ามันไม่ใช่ VK พี่ เดี๋ยวเปิดชื่อให้ดูเลย ชื่อเต็มของมันคือไอ อังกฤษนำหน้าแล้วก็ ทุยอะไรนี่แหละสักอย่าง เอ้ย แล้วก็ VK VK 16อะไรสักอย่าง นั่นแหละ มาแล้ว เรียกมันกันด้วย มันอยู่ทางนู้นเพื่อน มันอยู่ทางนู้น เฮ้ย ตาถั่วเอ้ย เหมือนกันมันอยู่ทางนู้นแล้วทำไมไปไหนงั้น เฮ้ย แล้วก็กลัวเหมือนกันนั่น เอ้า KV1 ก็เขายิงกันน่ะ อ้าวโดนยิงกันแล้ว อ้าว อ้าว โอ้โห โอ้โห โดนไป158เชี่ย จะเข้าไปใกล้ๆกว่านี้ โอ้โอ้โอ้ยโดนยิง โอ้ ไม่ได้ดูแม็ก อุ้ย มันกาก KV2 ก็มาหยิบมาเนาะ เอ้ย KV2 แล้วก็กาก แต่มันก็ใช้เวลาเล็งนานเหมือนกัน
Wir haben sie nicht mal angekratzt. Wir haben sie voll erwischt.
เดี๋ยวนะ ทำไมมันคุณผู้ชมต้องเรียกเราว่าพี่ด้วย เรียกไปเหอะ เรียกไปเหอะ เอ้ย พี่แก่ละ เราอยู่ป.4 เรียกพี่เฉยเลย เฮ้ย เห็นนะ เห็นนะ บุ๊บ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  แตกไปเลย มาแล้ว แดงเทอร์โบ โอ้ no no God please no ปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวว่าทำไมนัดเดียว เดี๋ยวไปช่วยจัดการ M6 สู้ๆนะ เอาเย้ย ตายไปแล้ว ไม่ต้องสู้แล้วแหละ ต้องเรียกว่าไม่สู้ ไอ้บ้าเอ้ย เกลียดอะเด้ เอ้ยไปหนึ่ง ฟัก ยิงทำไม เฮ้ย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  เฮ้ยหนีไปโอเคยืนยันเลื่อนเหลือ11จะทำอะไรได้อ่ะ โอ้แต่ฝั่งเราชนะชัวร์มอง บางทีเหลือเป็น10คันเหลือ8คันสมมติ เดี๋ยวมันมีกี่คัน มี7คัน เหลือมัน3คัน เอาชนะได้เลยทันที ปุ๊บ ดูนี่แต่ปลอดภัย ว่าเราชนะแน่ๆ ชนะแน่ตายไปคันหนึ่งแล้วอาจจะไม่ชนะ ต้องไปช่วยแล้วแหละ สู้ๆพวก เทอร์โบเต็ม ไม่น่าใช้เทอร์โบเลยผมสักบาท แล้วทำไมเราต้องพูดว่าพี่พี่พี่ด้วยยังกังวลอยู่เลย <laughs> เอ๊ะ นี่ไง VK 16.02 โอเค โอเคไหม โอเคนะ อย่าปวดหัวอีก ไม่ได้รีบทำก็ดี โอ้ เดี๋ยว รีวิวอะไรบางอย่าง นี่ 500 กว่า นี่ก็เหมือนกัน นี่อีก ไป ออกลบ อุ้ย ฟังแล้วเมื่อกี้วีสองยี่ อุ้ยแบตลดอยู่ไวไฟเอ้ยไวไฟก็ต่ำ ไปสตาร์ทเครื่องก่อน ติดแล้ว ก็อีกง FX มันไปทางนั้น ก็มาทางนี้ก่อนเลย แต่ถ้าเลื่อน620ไปแน่นอน โอ้ เฮ้ย ชนบ้าน ไหนออกมาซะดีๆ ออกมันก็โดนยิงออกมาไม่กล้าออกมาหรอกแล้วพูดทำไมเนี่ยยังมันก็ยิงไม่กล้าออกมาเข้าไปใหญ่ ให้ อย่ารู้แล้วว่าทางมันไม่มี เห็นแล้วคันหนึ่ง ถอยก่อน โอ้มันเห็นแล้วแหละว่าทางว่ายังไม่ทันขาดคำ ฮะ โอ้ยมันออกไปแล้ว อุ้ย สายลุยเด้ไม่ใช่สายซุ่มอันนี้สายซุ่ม โอ้ยออกสิเว้ยโอ้ยอ๋อแหลก โอ้ย FPS ปิง ปู อ้าว แหลกเฉยเลย แหลกแบบงงๆ ไม่คิดว่าจะโดนด้วยนะ โดนเฉย ฮึบอ้าวอ้าวเฮ้ยเมื่อกี้รถถังแตะอากาศ ยึดฐานให้ขอบคุณที่มายึดให้มานะ ปู แตกไป แล้วไม่ต้องยึดมั้ง ไม่ต้องยึด แฮะ จะบัง บู ไม่น่ายิงเลยเพื่อนมันชอบเก่ง แต่ก็ดีแล้วมันจะได้ไม่ยิงเรา ที่34ปึ๊บออกไปเด้ออกไป โอ้ยไม่เข้าสักนัดเลยเข้าไปนัดหนึ่งเพื่อ โอ้ยขันหลังอะไรตอนนี้โอ้เลือด650ไม่เอาเลือด650ไม่เอา ไม่เอา650มันยิงแรง เข้า233กว่า แต่ตอนนี้เลือดมันน้อยแล้ว ต่อไปเหยื่อรายต่อไปก็คือ T34 มั้ง ไม่หรอกอันนี้ต่างหาก โอ้ย ยิงชาวบ้านเขาทำไมเขาจะทำมาหากิน จะเรียกลุงแซนดิสออกมาแทนได้ไหม เพราะลุงแซน แตกรอบสุดท้ายด้วยนะมันก็แตกฮ่าฮ่าฮ่า เราไม่ได้กัน แล้วทำไมเรายังงงกับตัวเองอยู่ว่าทำไมเราเรียกว่าพี่ เดี๋ยวไม่พูดละ อันนี้ เฮ้ย พูดไม่ถูกเอก อนุโลมไป โอเค เรียกกันยาวๆ เจ๊ ถ้าเกิดว่ายายอยู่บ้าน แชะแชะอู้ สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่อง ไม่นะ ไม่ KB2 มีคันทำมาหากินอยู่คันหนึ่ง ที่37ไม่ใช่ ไอ เอ้ยพูดชื่อไม่ถูก เล่นวอลแทงแต่พูดชื่อรถถังไม่ถูก สำหรับ ไม่ออก ไอพวก SU 152 SU 152นี่ได้ เดี๋ยว เฮ้ยเพื่อนอย่าเบียด เอ้ย นี่แหละ เวลายิงมันจะโดนแต่หัวเรา ไอ้ลูกนี้โดนตัวแทงโดนตัวด้านหลังด้วย อู้มาแล้ว
Wir haben sie nicht mal angekratzt.
ยิงเล่นไป
Wir haben sie nicht mal angekratzt.
พอเวลายิง ผิด อู้ โอ้ยโผล่หัวมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครื่องบิน อ่ะ ใช่ Easter egg หรือเปล่าไม่รู้ เราไปงั้นแหละ ไปไหน อู้
Noch so einer und die sind fertig. Wir haben sie nicht mal angekratzt.
อุ้ย SU
Volltreffer! Wirkungstreffer!
743มาแล้ว
Wirkungstreffer!
เลย ออกมาแล้ ไม่เอาออกมา แล้วนี่ก่อน KV2 อ่ะ KV2 อยู่ไหนขึ้นมาเกมนะ โอ้ออกมาแล้ว
Der ging voll durch ihre Panzerung.
โอ้งานจับแล้ว
Der ging nicht durch.
อยู่ โดนหรือเปล่ายิงไปก่อน ไหนจะโอ้ย โดนจับได้แล้วโอ้ โดนใครยิงอ่ะไอที37โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ายิงไม่อย่ายิงอย่ายิงเอออย่ายิงนั่นแหละดีแล้ว
Der ging nicht durch. Der ging nicht durch.
โอ้ งานเข้า
Der ging voll durch ihre Panzerung.
เออ คนที่ยิงไม่โดนนะนะ โอ้โหขอบคุณที่ยิงไม่เข้า
Der ist erledigt.
เอสเตอ
Suchen wir uns ein neues Ziel.
รี่ดิ เขาลมก่อนเขาลมก่อน เออเขาลม <laughs> ไอ้นี่มันไม่ใช่ลม เข้าที่กำบัง โอ้ no ก็ผิด no
Wir sind erledigt.
โซเทีย
Raus hier!
โอที150คล้ายๆ KV3 เลย คล้ายๆ KV3 รุ่นแรก เออบึ้ม บึ้มอีกบึ้ม เออ อีกแล้ว เอาแล้วนั่น ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันโอเค อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งและกด subscribe ให้ด้วย วันนี้ก็ เอา อยู่ไหนวะเนี่ย เออ